ไอ้เหี้ยนี่ล้นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ล้น
เย้เกือบตาย
กูใส่หัว150เลย เลี้ยงไม่เอา กูวิ่งขึ้นไม่ได้กูหัวร้อนนะ เด็ดจะดาวเฮ้ยมัน
JY
JY ครับ ว่าไงว่าไง มันอยู่ตึกนี้มันอยู่ตึกนี้ มันได้ด่ามันอยู่ตึกนี้เฮ้ย ไป
เอาดิ
อุ้ย 4,000 แตก4,000กูยิงได้ด้วยนะกูยิงได้ด้วยนะกูยิงได้ด้วยนะ กูยิงได้ด้วยนะ
ได้ปะไม่ได้
อะไร4,000 แตกเหรอ
4,000ไหนวะ
ฮะ